บทที่6เอวเมสุตังเอกลางสมัย,ยังภักวาพารานสีสังวิหารต,ติอิสิปานัตเมีปานัตเนมิทาเีสัตระโขภักวาปันจว,วัคคีเยพินขูอมันเตสิเ <c oughs> ทเมีพิกเวอัตตา ัะพะชิเตน,นะเสวิตับพายโยจายังกาเมนสุกามักสุขังกาวิก,กาลุโยโฮฮิโนพัมโมโพพุนชนิโกอนณาิรโยอาณัพัสสหัติโหโยจายังอัตติกีระ สมธานุโยโคทุโคอนาริโยอานัตถหัดสีเตโเอหิเตภิกขเวอุโพอันเตอุณะอปะคัมมะมะชิมาปฏิปทาตะคาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยายะนิพานังสังวัติตติติกรมะ ตตมาจ่าสาวิกเวมิชมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมมาสัมพุทธาจกขุกรณีจะยานะกรณีอุปสมายอภิญญายะสัมหทยายะนิพพานายะสัมวัตติอัยจะมีวะอริโยอัตถังคิโกมรมัคโคเสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปุสัมมาวาจาโมสัมมาสัม สมมากรรมมันโตสมมาอจิโวสมมาวายาโมสมมาสติสมมาสมาธิอายะโคสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตากาอันเทนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพธยายะนิพพานายังสังวัตตติ อทังโคปันาพิษเขวีทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชราปีทุกขามระนำยามปิทุกขาโสกะบริเทวะทุกขโมทุกขโทมานัตมานัตสุปายาสาปีทุกขาอเปหิเยหิสัมปโยโคทุกโคปเยหิยิปโยโคทุกโคยมปัดฉิมยมปัดชังนภาลติ ปัมยัมปิดทุกขังสังขิเตนะปุจจะปทานะทุกขาทุกขาอิทังโหปะนิพิขเวทุกขาสมุยทยโยอริยสัจจังยายังปัญหาตันหาโกโนระวิกานันทิราคะสหคตาตันระตันตราภิอันทิณีเสยยะทีทางกามะตันหาภะกวาตันหา วะวิภะขวิวิภวตันหาอิชังโขงปนาภิกขเวทุกขานิโรโทรอริยสัจจังโยตัตสายิวะตัญหายะอภิสเสสวิราคานิโรโทรจาโคปตินัสสัโคมุตติอาณายโยอิทังโขปะนะพิกขเวทุกขานิโรธมานิปฏิป,ปะทะอาอริยสัจจัง อายะมีวะอริโยังทังคิโกมัดโขเสรยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจโมสัมมากรมมนโตสัมมาอาชิโมสัมมาวาจโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยะสัจจันติมีภิกเเวปุลเพะนนุสสุเตสุทเมสุจักขุอุปาทานังยานังอุปทะ อุปทาที่ปัญญาอุปทาที่วิชาอุปทาทิอโลโกอุปทาที่ตังโพปณิททุกขังทุกอริยสัจจังปาริเตยันติมีภิกเเวปุณเพอานนโตสุเตสุทเมสุจกขุอุทัปปาทิญาณังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอโลโกอุทัปปาทิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจังปาริตันตานิมีภิกเเวปุณเพอานนโตสุเตสุทเมสุจกขุอุทาทิ ญาณังอุปทาทิปัญญาอุปทาทิวิชาอุปทาทิอโลโกอุปทาทิดิทางทุกขสมะสมมุทะโยอริยาสัจจันติเมผิกขเวปุลเพอนันโสุเตสุธรรมีสุจักขูอุทัปทิญาณังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอโลโกอุทัปทิตังโผลนิทังทุกขสะสมทะโยอริยาสัจจังปหาตามพันติเมผิกขเวปุลเพอนันโสุเตสุธรรมีสุจักขู อุทปาัทิยางอุทปาทิปัญญาอุทปาัทิวิชาอุทปาัทิอโลโกอุทปาทิตังขูปุิทังทุกขัสสะมะทโยอริยสัจจังปะหิมันติเมพิกเวปุญเพอานุสติสูเตสุทมเมสูจัคขอุทปาัทิยางอุทปาทิปัญญาอุทปาัทิวิชาอุทปาัทิอโลโกอุทัปปัทิทังทุกขานิโรธออริยสัจจันติเมพิกเวปุญเพ อนนุสุเตสุธามีสุจักขูอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิปัิทางทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจการตามพันติเมพิกเวปุลเพอนันุสุเตสุธามีสุจักขูอุทัปธิปัญญาอุทัปธิอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิตังโขปัิทางทุกขารนิโทอริยสัจจังสัจจิ กาตันติเมพิกเวบุญเพอนันุสุเตสุธเมสุจักขูอุทัปปทิยานังอุทัปปทิปัญญาอุทัปปทิวิชาอุทัปปทิอโลโกอุทัปปทิมีทางทุกขาริยโรทคามามินีปฏิปทาอริยสัจติเมพิกเวบุญเพยนุสุเตสุธเมสุจักขูอุทัปปทิยานังอุทัปปทิปัญญาอุทัปปทิวิชาอุทัปปทิอโลโกอุทัปปทิตั้งโคข์มาในทางทุกขานิโรโทคามินี ปฏิปทาอริยะสัจจังภาเวตมพันติมีภิกเวปุลเพอนันุสเตสุทเมสุจากขุอุทัปฏิยางอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปธิอโรโกอุทัปทิตังโขปนทางทุกขานิโรคาวมณีปฏิปทาอริยะสัจจังภักวิตันติมีภิกเวปุลเพอนันุสเตสุทเมสุจากขุอุทัปธิยางอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปธิอโรโกอุทัปฏิ วายาวะกีวัดจะมีพิกเวอิเมสุจะสูตสูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริตวัดทางทกวาทะสาการังยถาภูตังยานัทศินังนะปีินุสุวิสุทงสังอโหสิเนีวตาวาหังพิกเวสะเทวเกโลเกสมาระเกสภมเกสหัสสะ สัจขัสมนาราพนิยาปชาญาสติมนุษสานายายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโทปธัจเจยาสิงญาตุจากโหมีพิกเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการัง <c oughs> ยาทาภูตัง ยานัทัศนังวิสุทธิ์สุวิสุทธัทงอโหสิอทา,าหังภิกขวสัตถวะเกโลกเกสมาระเกสภม,มเกสหัสสะสหัสสมนนะมณะพรม,มนิยาปชาญาทิวะมนุษยานายะสัตถวะมนุษย์สา,ายะ,ะ,ะ,นยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทธโธปัจายาสิญญานัจจะ ปนัตมีทัศนังอุทปาธิอากุปปามีวิมุตติอาันมันติมาชาตินัตถิธานิปูนัตพะวิโตติอาธิอิทธมะโวจักพัควาอันตะมนาปนจับวัคียาภิกสูพระควาโตภาสิงอาภินันโนมอีมัสมิงจากปนะ วิยกระนังรัศนิงพันยะมนเนอายาตมะโตโกนธัญญสวิราชงวีธรรมรังธรรมะจักขูอุทปาธิยังกิจิสุสามุทยธรรมังสับพังตังนิโรธธรรมมันติประวัติเตจะพพะขวตาธรรมกจักเกงภูมมาเทวาทัสมน มนุษย์สาเวสูงเอตามภควตาภารณะสิยังอิติปะเตะเนวิคยีวิคทาเยอนุตตรังธรรมะกังจากปวัติตังอปะติวัติยังสมณีนะวาพระมณีวาเทวะนะวามาเรวาวาพรมุนาวาเกนินาจิวา โลกัสิงภูมินางเทวนางสุขสัตว์ทางสุตวาจตุมหาราชิกาเทว่าสัทธรมนุสานังเวสุงจตุมหาราชิกายานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาเทว่าสัทธมนุสานางเวสุงตาวะติงสานางเทวานางสัตสัตว์ทางสุตวายามาเทว่าสัทธมนุสสาเวสุงยามานางเทวาสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทว่า สัตวมนุษสาวสูงสูตสิตานางเทวานางสัตวทางสุตวานิพมาระณารตีเทวาสัตธมนุษสาวสูงนิมาณารตีนางเทวานางสัตวทางสุตวา่าปรินิมิติตวาสัาติสวัตถิเทวาสัตวมนุษสาวสูงปรินิมิต ตาวะสะวัตถีนางเทวนางสัตวทังสุตวาพรหมกายิกาเทวสัทธรรมนุสาเวสูงเอวัมภควตาภารานะสียังอิติอิติปะเตนะมิคาทาเยอนุตรังธรรมกังจากะวัตติตังอปะติวัตติยังสามณนะีนะวาพรหมณีนะวาเทวะ เทวนาวามาเรนะวาพรมมนาวาเกตนาจิวาโรกสิีอิติหะเตณะคะเนณเตณมุมหุเตณะยาวะพรหมโลกาสุทธาสัทโธอภุญคันชิอายัจะทัสสาหัสสีโลกาตูสำมกัมปี สัมปะกมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะอาลาโลโอภาโสโลเกปะตุระหวสิอติกัมมีวะเทวานางังเทวมนุษลุภาวาวังเทวานุภาวังอัทขุอภควาอุทานังอุทานีฟิอายันสิวัโต โคโกนทันโยอายญนณัญาสิวตัตโตโคโกนทันโยติอิติหิทางอามัตมาตโตโกนทัญยัสสะอายาโกนทันโเตวะมานังอโหสิติ